สิพลบอกว่าหลักฐานการกู้ยืมเงิน ฟ้องได้หรือเปล่านะครับส่งเอกสารเป็นหนังสือสัญญากู้เงินตามกฎหมายใหม่อันนี้ไปซื้อมานะฮะ
ครับ
ก็ลงวันเดือนปีเรียบร้อยนะครับเอาโฉนดมา น่าจะเป็นวางไว้ด้วยนะครับกำหนดดอกเบี้ย 15% ลงลายมือชื่อผู้กู้2คนนะครับ ไม่ได้กำหนดในส่วนของการชำระหนี้เอาไว้
ครับ
มีแค่นี้ฮะ
ครับคือ
แค่นี้เป็นหลักฐานฟ้องได้ไหม
สัญญากู้ยืมเงินนะฮะกรณีที่มีหลักฐานเขาเรียกว่ามีลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับแค่นี้เราก็สามารถที่จะดำเนินการฟ้องร้องได้แล้ว
อ๋อเมื่อกี้
นะครับแต่ที่สำคัญนะฮะการสัญญากู้ยืมเงิน
ฮะ อ่า
ต้องกรอกข้อความให้เรียบร้อยนะฮะนะครับบางกรณีนะฮะบางทีผู้ให้กู้
อ่า ฮะ
จะไม่กรอกตัวเลข
อ่า
จะไม่กรอกข้อความ
ฮะ
ให้ลงชื่อไว้เฉยๆ
ครับ
ถ้ากรณีนี้ถ้ามีการพิสูจน์ได้ก็จะเป็นการปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม นะครับเพราะว่าฉะนั้นจะต้องลงรายละเอียดทั้งหมด
คือให้ละเอียดนิดนึง
ครับ ต้องให้ละเอียดครับวันเดือนปีกู้จำนวนเท่าไหร่
อ่า ครับ
กำหนดระยะคืนเท่าไหร่อะไรต่างๆต้องมีรายละเอียดนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้การซื้อแบบฟอร์มทางอาจจะซื้อทางร้านเครื่องเขียนก็มีขายอยู่
แต่ ใช่ฮะ
นะครับจริงๆใช้แบบฟอร์มทางร้านเครื่องเขียนก็ได้เลยฮะไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ขึ้นมาใหม่
อ่า
นะครับมันก็เป็นเอกสารที่เขาเรียกว่าสามารถใช้ได้แล้ว
อ่า
นะครับแต่ที่สำคัญคือ ต้องลงข้อความนะครับไม่ใช่ว่า
อ่า
ลงชื่อไว้อย่างเดียวแล้วก็ จะไปกรอกได้ตามอำเภอใจ
สมัยก่อน
อันนั้นทำไม่ได้
จะเป็นรูปแบบที่ ในทุนเงินกู้นี้คือให้ลงชื่อ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปกรอกนะฮะ
ข้อความเอง
ไปกรอกทุกอย่างหมดเลยนะฮะ
ครับเวลาจะฟ้องก็ไปกรอกเองนะครับครับ
นะฮะแล้วก็เคยมีว่าศาลยกฟ้องเลยนะครับเป็นหลักฐานเท็จอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการกู้แต่ว่าเมื่อกี้นะฮะดูจากคร่าวๆที่ส่งมาให้นะฮะก็คือเป็นหลักฐานได้
ใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็ฟ้องได้นะครับ
ครับ